เธอมันโคตรเท่เลยว่ะแต่ยิ่งเท่ก็ยิ่งทำให้ใจผมละลาย อยู่ดูแลเธอทุกวัน ไม่ต้องการอะไรแค่ได้อยู่ใกล้กัน เธอคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันอยากเป็นคนดีขึ้นกว่าเดิมในทุกวัน เธอเท่จนใจละลาย แต่ในใจเธอยังไม่มีใครใช่ไหม ขอแค่โอกาสให้ฉันได้ลองเข้าไป อยู่ในหัวใจของเธอได้ไหม Yeah, let me love you girl. เธอเท่แบบไม่ต้องพยายาม แค่เดินผ่านมาใจผมแทบจะหยุดตามรอยยิ้มเธอทำผมเหมือนจะละลาย เธอแค่พูดคำเดียวใจมันแทบจะพังไปทั้งร่าง ไม่ต้องแต่งเยอะเธอก็สวยอยู่แล้ว แค่เสื้อยืดกางเกงยีนก็ดูโคตรแล้ว เวลาเธอหัวเราะแล้วทั้งใบมันหยุดหมุน อย่าหยุดเวลาไว้ตรงนี้มีแต่ฉันกับคุณ
Your smile so fine.
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบไป ขอแค่อยู่ตรงนี้ไม่ห่างไกล เธอคือทุกอย่างที่ฉันฝันไว้ อยากให้เธอรู้ไว้ อยากอยู่ดูแลเธอทุกวัน ไม่ต้องการอะไรแค่ได้อยู่ใกล้กัน เธอคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันอยากเป็นคนดีขึ้นกว่าเดิมในทุกวัน เธอเท่จนใจละลาย แต่ในใจเธอยังไม่มีใครใช่ไหม ขอแค่โอกาสให้ฉันได้ลองเข้าไป อยู่ในหัวใจของเธอได้ไหม Yeah. Baby I just wanna hold you tight อยากอยู่ข้างเธอทั้งวันทั้ง night ไม่ต้อง fancy ไม่ต้องใส่ gold chain ขอแค่มีเธออยู่ในเฟรมมันก็โคตร right ทุกครั้งที่เธอมองมา เหมือนเวลาในโลกมันหยุดพัก อยากบอกว่ารักแต่กลัวเธอจะหนี เลยเก็บไว้ตรงนี้ในเพลงนี้สักที Just you and me อยากจะเป็นคนที่ทำให้เธอยิ้มได้ เวลาที่เธอเหนื่อยล้าจะอยู่ข้างกาย ขอแค่โอกาสให้ได้ลองรักดูสักครั้ง ฉันจะไม่ปล่อยเธอต้องเสียใจ yeah. ดูเธอเธอเวลาเธอยิ้ม เวลาเธอใส่หมวกแก๊ปหัวใจมัน skip beat เหมือนโดน snap อยากจะเป็นคนที่เธอเลือกมานั่งข้างในวันที่เหนื่อยล้าจะคอยเป็นกำลังใจฟัง yeah. ถ้าเธอเจอใครที่ดีกว่าฉัน ฉันก็ยินดีแต่ขอแค่เธอรู้ไว้ว่าทุกความรู้สึกที่ส่งให้เธอไป มันมาจากใจ ดูแลเธอทุกวัน ไม่ต้องการอะไรแค่ได้อยู่ใกล้กัน เธอคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันอยากเป็นคนดีขึ้นกว่าเดิมในทุกวัน เธอเท่จนใจละลาย แต่ในใจเธอยังไม่มีใครใช่ไหม ขอแค่โอกาสให้ฉันได้ลองเข้าไป อยู่ในหัวใจของเธอได้ไหม
Stay with me tonight.
Yeah.
Yeah, มาไม่ cool girl.
Stay with me tonight.